เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะ แต่ว่าบ้านในที่นี้เนี่ยเป็นบ้านมือหนึ่งนะคะ โดยคุณเอ๋โทรมาเล่าในรายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็คค่ะ ออกอากาศเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกห้า ชื่อเรื่องว่าบ้านมือหนึ่ง ย้อนกลับไปประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นคุณเอ๋เขาคลอดน้องออกมาได้ แล้วก็น้องมีอายุ สาม เดือน เขาก็เลยรู้สึกว่าคอนโดที่อยู่อ่ะมันเริ่มแคบไปแล้ว เลยปรึกษากับสามีว่าเดี๋ยวเราจะมองหาบ้านกันนะ แต่ว่าขอเป็นบ้านมือหนึ่ง เพราะว่าคุณเอ๋เขากลัวผีมาก ทั้งสองคนก็เลยเริ่มหาบ้านค่ะ แล้วทีนี้ก็ไปถูกใจทาวน์โฮมอยู่หมู่บ้านหนึ่ง บรรยากาศดีมากๆ แต่ติดว่าคุณเอ๋กับสามีเขาอยากได้บ้านตรงหัวมุม แต่บ้านหัวมุมของโครงการนี้เนี่ยถูกจองเต็มแล้ว คุณเอ๋ก็อ่ะไม่เป็นไร งั้นเอาบ้านหลังนี้ก็ได้ ซึ่งบ้านที่เขาเลือกเนี่ยจะเป็นบ้านหลังกลางๆนะคะ พอตกลงว่าจะเอาบ้านหลังนี้ก็ทำสัญญาจองแล้วก็วางเงินมัดจำกันค่ะ ทีนี้วันหนึ่งน่ะน้องเซลเขาก็โทรมาแล้วก็บอกว่า ให้คุณเอ๋รีบเข้าไปด่วนเลย มีบ้านตรงหัวมุมหลังนึงหลุดจอง คุณเอ๋ก็โอเค รีบเข้าไปเลย สรุปวันนั้นก็ได้บ้านตรงหัวมุมตามที่ต้องการค่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้อ่ะคุณเอ๋บอกว่าวันแรกที่เขาเข้ามาดูเขาไม่เห็นเลยนะ อาจจะเพราะว่ามันอยู่กับคนละซอยกับที่เขาจองตอนแรกหรือเปล่า แต่คุณเอ๋ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าได้บ้านหัวมุมหลังนี้ หลังจากนั้นไม่นานก็ย้ายเข้ามาอยู่กัน บ้านของคุณเอ๋จะเป็นทาวน์โฮมลักษณะปกติเลยค่ะ มีสองชั้น มีห้องนอนใหญ่อยู่ข้างบน มีเตียงคิงไซส์ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแบบยาวติดผนัง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเตียงค่ะ ซึ่งเตียงก็จะชิดกับผนังอีกด้านหนึ่ง พอย้ายเข้ามาอยู่ได้สักพักหนึ่งคุณเอ๋ก็เริ่มสังเกตว่าลูกของตนเองเนี่ยจะชอบนั่งที่บนเตียง แล้วก็หันหน้าเข้าหาตู้เสื้อผ้า บางทีก็หัวเราะ บางทีก็ปรบมือ เหมือนกับชอบใจให้กับตู้เสื้อผ้าค่ะ แต่คุณเอ๋ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แล้วพอมาอยู่อะ ความสัมพันธ์ของคุณเอ๋กับแฟนก็เริ่มแย่ลงมากๆ ทะเลาะกันบ่อยมาก จนถึงขั้นจะหย่ากันเลยก็มี คุณเอ๋ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เห็นหน้าแฟนแล้วก็หงุดหงิดไปหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้แล้วก็รักกันดีมากๆ แล้วก็เพิ่งมีลูก แล้วมาซื้อบ้านด้วยกันเอง จนกระทั่งคุณเอ๋เขามีโอกาสได้ย้ายงานไปทำที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ เขาก็เลยมีการโทรไปปรึกษาหมอดูว่าไปทำงานที่บริษัทนี้เนี่ยจะรุ่งหรือเปล่า ตอนที่โทรคุยกับหมอดูก็มีการให้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขที่บ้านไปนะคะ พอให้ไปหมอดูก็อุ๊ย แล้วพูดว่าบ้านหนูเนี่ยเจ้าที่แรงเนาะ แต่ตอนนั้นคุณเอ๋ไม่ได้สนใจประเด็นนี้นะคะ เขาสนใจแต่เรื่องงานใหม่ที่เขาจะไปทำ แต่หมอดูอ่ะก็จะวนมาที่เรื่องบ้านตลอด แล้วก็ทิ้งท้ายไว้แค่ว่า หนูทำบุญเยอะๆนะ ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆนะ ที่บ้านเนี่ยมีผู้ชายอยู่นะ แต่ช่วงนั้นคุณเอ๋ก็ไม่ได้ทำบุญแล้วก็ไม่ได้สวดมนต์เลยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเรื่องงานแล้วก็เหนื่อยกับการเลี้ยงลูกมากๆ ในตอนนั้นชีวิตคู่ของคุณเอ๋กับแฟนก็ไม่มีความสุขกันเลยค่ะ ทะเลาะกันทุกวัน คุยดีกันไม่ได้ แล้วก็พอย้ายงานมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วเนี่ย ในออฟฟิศจะมีพี่คนนึงขอให้นามสมมุติว่าพี่เอ็กซ์นะคะ คือพอย้ายมาเดือนนึงน่ะ คุณเอ๋ก็ยังไม่ค่อยรู้จักใครมาก แล้วก็ไม่ได้รู้ background ว่าพี่เอ็กซ์เขาเป็นใคร แต่พี่เขาจะยิ้มให้คุณเอ๋บ่อยมากๆค่ะ ยิ้มประมาณว่าอยากเข้ามาคุยด้วย มองหน้าเหมือนแบบพยายามจะทักทาย จนวันหนึ่งพี่เอ็กซ์เขาก็ชวนว่า น้องเอ๋ไปไหว้ไอ้ไข่กันไหม ตอนแรกคุณเอ๋ก็แปลกใจนะคะว่าไม่สนิททำไมถึงมาชวน แต่ก็ไปค่ะพี่ ที่คุณเอ๋เขายอมไปเนี่ย เพราะว่าเขาอยากได้ยอดขาย ระหว่างที่นั่งรถกลับมาจากไหว้เสร็จนะคะ พี่เอ็กซ์เขาก็ถามคุณเอ๋ว่า น้องเอ๋ทำไมถึงมาไหว้ไอ้ไข่หรอ ที่บ้านมีอะไรหรือเปล่า คุณเอ๋ก็ตอบว่า เปล่านะคะพี่ ทำไมหรอคะ แต่จู่ๆอ่ะพี่เขาก็พูดมาเลยว่า ไม่ใช่ว่ากลัวผีหรอ คุณเอ๋ก็อุ๊ย ยังไงคะพี่ และพี่เอ๋ก็พูดว่า เออ เอ๋ ในห้องอ่ะ ถ้าได้กลิ่นอะไรอ่ะ อย่าไปด่าแฟนเลยนะ ไม่ใช่กลิ่นแฟนหรอก เป็นกลิ่นของเขา คุณเอ๋ก็ตกใจนะคะ และพี่เอ๋ก็พูดต่อว่า จริงๆแล้วอ่ะ บ้านหลังนี้เอ๋จะไม่ได้นะ เอ๋จะต้องได้บ้านอีกหลังนึง แต่ว่าคนคนเนี้ยเขาชอบเอ๋มากเลย คุณเอ๋ก็เบรกไว้นะคะ เพราะว่าเริ่มงงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะพี่ ไอ้ที่ผู้ชายคนนั้นน่ะ แล้วไอ้ที่ชอบหนูอ่ะ คืออะไรคะ พี่เอกก็ตอบว่า เป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ เขาอยู่ที่บ้านเอ๋ อยู่มาตั้งนานแล้ว ก่อนที่บ้านของเอ๋จะสร้างเสร็จด้วยซ้ำอ่ะ ลักษณะผู้ชายคนนี้นะ จะผิวคล้ำๆ ดำๆแดงๆ ผมหยักศกประบ่า ใส่เสื้อลายสก๊อตเก่าๆ แล้วเขาคนนี้เนี่ย พอเห็นเอ๋ปุ๊บเขาชอบมากเลย เขาปักใจเลยนะ ว่าเขาอยากได้เอ๋มาทำเมีย พอคุณเอ๋ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนะคะ พี่เอกก็บอกต่อว่า เขามานอนข้างเอ๋ทุกคืนเลยนะ เอ๋รู้ไหม คุณเอ๋ก็ยิ่งตกใจค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่พี่เอกทักมาเนี่ยมันตรงมาก มันเหมือนกับถูกหมดเลย คุณเอ๋ก็เลยถามไปว่า แล้วจะทำยังไงดีคะพี่ พี่เอกก็เลยบอกว่าเอางี้นะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมนต์กันก่อน พี่เอกก็พาไปวัดนะคะแล้วก็เอาน้ำมนต์ขวดนึงให้คุณเอ๋แล้วก็ไปที่วัดพระธาตุแล้วก็ได้ยันมาสองแผ่นพี่เอกก็บอกว่ายันแผ่นแรกอ่ะให้เอ๋ไปแปะหน้าบ้าน แผ่นที่สองเนี่ยให้แปะที่หน้าห้องนอน แล้วก็ผีตนนี้น่ะอยู่ในห้องนอนถ้าไปแปะแล้วให้พรมน้ำมนต์ในห้องนอนนะเขาจะได้ออกไปจากห้อง และพี่เอกก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าให้คุณเอ๋โทรศัพท์หาแฟนแล้วก็ให้แฟนอะหาใบมะยมหรือว่าใบทับทิมอะไรก็ได้เตรียมไว้ ตอนนั้นคุณเอ๋ก็คิดนะคะว่าแฟนจะหาได้ไหมเพราะว่าแฟนอะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่ก็โทรไปนะสิ่งแรกก็คือเป็นตามที่เชื่อเลยว่าแฟนอะไม่เชื่อแล้วแฟนก็บอกว่าคุณเอ๋งมงายไปฟังอะไรมาไร้สาระหมอดูก็คู่กับหมอเดา แต่คุณเอ๋ก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณว่าเอาน่าถ้าเธอเห็นก็เอามาให้หน่อยแล้วกันใบมะยมหรือว่าใบทับทิมนะ แล้วก็วางสายไปค่ะหลังจากวางสายพี่เอกแกก็พูดอีกว่า เดี๋ยวแฟนเอ๋เขาก็จะหาได้นะ แล้วระหว่างนั้นนะคะก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับแฟนคุณเอ๋ก็โทรมาแล้วก็บอกว่า ได้ใบมะยมมาเรียบร้อยแล้วนะ คุณเอ๋ก็งงนะคะว่าได้มาจากที่ไหน แฟนคุณเอ๋ก็เล่าว่า เนี่ยระหว่างทางที่จะกลับบ้านอะรถติดมากเลยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าติดอะไรพอสักพักนึงเห็นว่าข้างหน้ามีรถชนกันแฟนคุณเอ๋เขาก็ชะโงกหน้าไปมองมองมองไปมองมาก็ไปเจอต้นมะยมพอดีก็เลยลงไปเด็ดมาให้กิ่งหนึ่ง พี่เอกก็เลยบอกว่า พี่แนะนำได้แค่นี้นะเพราะว่าเขารู้แล้วเขารู้แล้วว่าเอ๋รู้ตัวแล้วเพราะว่าพี่เตือน ซึ่งระหว่างที่คุยกันนะคะคุณเอ๋เขาก็สังเกตว่าหูพี่เอกเนี่ยแดงขึ้นมากๆเลยแล้วก็แดงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่กลับมาถึงกรุงเทพในคืนนั้นนะคะคุณเอ๋ก็ขับรถเข้าบ้านจังหวะนี้มันเหมือนในหนังผีเลยค่ะคือลมพัดแรงมากๆมากจนกิ่งไม้เอ็นตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเลยคุณเอ๋ก็ถึงบ้านประมาณห้าทุ่มคือแฟนรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเอ๋จะมาทำอะไรคุณเอ๋เลยให้แฟนติดยันที่หน้าประตูใหญ่แล้วก็ติดยันที่หน้าห้องนอนเขาก็ทำนะแล้วก็เอากิ่งมะยมมาพรมน้ำมนต์ในห้องนอน พรมตั้งแต่ในห้องนอนออกมาเลยค่ะแล้วคุณเอ๋ก็สั่งแฟนว่าให้เข้าห้องนอนเลยห้ามออกมาจากห้อง พอเข้าห้องนอนไปคุณเอ๋ก็กลัวมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าผีตนเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ไหนคุณเอ๋ก็เลยบอกแฟนว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูนะอย่าเพิ่งออกไปนะ แฟนเขาก็อืมอืมอืม แต่ด้วยความที่แฟนเขาไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเขาก็มีการเปิดประตูออกไปเพื่อที่จะเอาของ วินาทีที่แฟนเขาเปิดประตูออกไปอ่ะคุณเอ๋จำได้ไม่ลืมเลยคือเปิดปุ๊บคุณเอ๋ได้กลิ่นเหม็นอะเหม็นไม่รู้จะเหม็นยังไงอะมันปะทะเข้าหน้าตีเข้าจมูกคุณเอ๋อย่างจังเลยค่ะ แล้วสักพักหนึ่งแฟนคุณเอ๋เขาก็กลับมาที่ห้องแล้วก็ปิดประตูคุณเอ๋ก็ถามว่าได้กลิ่นไหม แต่แฟนบอกว่าเขาไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ คุณเอ๋ก็กลัวมากๆค่ะ นอนกอดลูกไป สวดคาถาที่ได้มาจากพี่เอ็กไป ทำอย่างนี้จนหลับ พอตอนเช้าไปเจอพี่เอ็กที่ออฟฟิศ ก็รีบเข้าไปหาพี่เอ็กเลยว่า พี่เอ็ก หนูทำแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ พี่เอ็กก็เลยบอกว่า ตอนนี้เขาอยู่หน้าบ้านเรา ทำทุกอย่างให้ปกตินะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา ไม่ต้องคิดถึง ไม่ต้องไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ทำเหมือนกับว่าเขาไม่มีตัวตน และถ้าอยู่บ้านแล้วมีใครมาตะโกนอะห้ามขานรับนะ ถ้ามีใครมากดออดให้ดูก่อนว่าเป็นใคร คุณเอ๋ก็รับคำค่ะ และพี่เอกก็บอกว่า พี่ช่วยเอ๋ได้แค่นี้นะ เพราะเมื่อคืนเขามาหาพี่ที่คอนโด แต่เขาก็ทำอะไรพี่ไม่ได้ ทำได้แค่โมโหแล้วก็พูดว่า มึงมาสึกเรื่องของกูทำไม หลังจากวันนั้นสามวันนะคะ มีเพื่อนสนิทคุณเอ๋คนนึงน่ะ เขาไลน์มาแล้วก็บอกว่า เอ๋ เมื่อคืนฝันถึงแกอะ น่ากลัวมากเลย ฝันเห็นแกแล้วก็มีผีในฝันด้วยนะ ตอนนั้นที่ฉันฝันน่ะ แกอยู่ชั้นสอง แล้วจู่ๆแกก็หงายหลังตกลงระเบียงมาเลย แล้วก็มีผีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ยืนคล่อมร่างแกอยู่ ผีผู้ชายคนนั้นฉันจำได้ติดตาเลย ผมหยิก ผิวดำแดง ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงเก่าๆ ซึ่งมันตรงกับที่พี่เอกพูดมากเลยนะคะ ตรงจนคุณเอ๋กลัว แล้วตอนนั้นที่เพื่อนทักมา คุณเอ๋ก็อยู่ออฟฟิศพอดี เขาก็เลยวิ่งไปหาพี่เอก พี่เอกก็เลยถามว่า เฮ้ย ในฝันน่ะ แฟนเอ๋ตายแล้วหรือยัง คุณเอ๋ก็บอกนะคะว่า ไม่ใช่ค่ะพี่ เพื่อนไม่ได้ฝันถึงแฟน ฝันถึงเอ๋ พี่เอกก็เลยบอกว่า เอ๋ลองไลน์กลับไปถามเพื่อนนะ ว่าในฝันน่ะ แฟนเอ๋ตายด้วยไหม คุณเอ๋ก็ไลน์กลับไปถามเพื่อนนะคะ เพื่อนก็บอกว่า อ๋อ ฝัน ในฝันนะหลังจากที่แกตกลงมา ฉันก็วิ่งขึ้นไปปลุกแฟนแกนะ แต่ปลุกเท่าไหร่แฟนแกก็ไม่ตื่น ก็คือไม่หายใจแล้ว คุณเอ๋ก็เอาเรื่องนี้นะคะ มาบอกพี่เอ็กซ์อีกทีนึง แล้วก็ถามว่า ทำยังไงดีคะพี่เอ็กซ์ พี่เอ็กซ์แกก็บอกว่า ถ้าจะไม่ดีแล้วอะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเอ๋ ถ้าเขาหลุดมาในบ้านอีกทีนึงอะ เขาจะเอาเอ๋ไปด้วยนะ อย่างแรกคือ เขาจะเอาแฟนเอ๋ให้ตายก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะหาทางเอาเอ๋ไปอยู่กับเขาด้วย หลังจากเรื่องนี้นะคะ คุณเอ๋เครียดมาก จิตตกมาก ทำได้แค่สวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์ทุกคืน และออกจากบ้านทุกอาทิตย์เพื่อที่จะไปเอาน้ำมนต์ในวัดนะคะ มาพรมในบ้านตลอด แล้วคุณเอ๋อ่ะเขาก็ไม่อยากจะบอกเรื่องนี้กับแฟนด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแฟนเขาไม่เชื่อ แต่ที่ตอนแรกแฟนเขายอมติดยันยอมทำอะไรให้อ่ะ คือแฟนเขาบอกว่าเขาเห็นหน้าคุณเอ๋อะเครียดมาก แบบหน้าดำหน้าแดงเครียดมากๆ เขาก็เลยยอมยอมทำเพื่อให้คุณเอ๋สบายใจ คุณเอ๋ทำแบบนี้นะคะ ไปจนประมาณเดือนหนึ่ง อยู่แบบเนี้ยไปพร้อมกับความกลัว แล้ววันหนึ่งพี่เอกแกก็เดินมาแล้วก็บอกว่า เอ๋เขาไปแล้วนะ คุณเอ๋ก็แปลกใจนะคะว่าอ้าวไปแล้วหรอ พี่เอกก็บอกว่าเขายืนรอเอ๋อยู่หน้าบ้านอะนานมากแต่ว่าเขาหาจังหวะไม่ได้ เขาก็เลยไปเพราะว่าเขาไม่มีที่สิงเขาไม่มีที่อยู่ แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงนะแต่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ ซึ่งพี่เอกอะได้มีการดักคุณเอ๋ไว้ก่อนเลยนะคะว่า ไม่ให้ไปบอกบ้านนี้นะ ว่ามีอะไรอยู่ที่บ้านเขากรรมใครกรรมมัน ถ้าบ้านนี้เคยทำกรรมต่อเขาอะวันหนึ่งอะเขาจะหาทางขับไล่ได้เอง ตอนนี้เอ๋หมดวิบากกรรมนี้แล้วไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปยุ่ง ซึ่งทุกวันนี้นะคะคุณเอ๋ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านนั้นอยู่แต่ว่าไม่กล้าที่จะขับไปที่ซอยซอยนั้นเลยค่ะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณเอ๋กับแฟนนะคะก็กลับมารักกันดีเหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องนี้สำหรับบ้านมือหนึ่งเอาง่ายๆนะว่าไม่ว่าจะบ้านมือหนึ่งมือสองอะถ้าคนจะเจออะก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะที่จะเจอ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ